เปื่อยเดย์ครับท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรเรายังมีเพื่อนร่วมทางนะบุรีรัมย์ก็ยังไม่ได้ผ่านด่าน Big Survival แรกนี้ไปนะหนึ่งไก่กับ สิบเอ็ด เกม ก็ไม่เป็นไรครับจะช่วยทีมไทยด้วยกันนะฮะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้วัดกันอีก ห้า เกม เราจะได้เล่น สี่ เกมนะฮะ ก็ไม่แน่ เพราะว่าทางเราสะดวกมากๆนะฮะสิบเจ็ด ก็ไปแล้วเมื่อวานลิควิดโยกลงมาเล่นโพยิงกีเกมเดียวก็ ไปไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะตามรอยไปหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยววันนี้มารอติดตามกันนะครับ ขออภัยด้วยก็สองวันก็พักผ่อนกันเต็มที่เหมือนนอนๆอยากให้วันเวลามันผ่านไปนะเพื่อน้องจะได้แข่งกันนะครับ มาเดี๋ยวรอดูวันนี้ มาแข่งกันต่อใน Weekly Survival ครับ นี่ฮะ วันนี้เราจะมาเปิดโลกโซนใหม่ <laughs> อยู่มาร่วมเดือน คือเดินเข้ามานิดนึงเนี่ย มันก็จะเป็นนี่ฮะ อีกหนึ่งโซนนะครับ ซึ่งจะมีร้านอาหารแยกมาอีกสองร้าน อยู่มาตั้งนานไม่รู้ว่ามี นะฮะ
เพิ่งทำเพิ่งทำเพิ่งทำเสร็จ
ฮะ
เพิ่งทำเสร็จ
เพิ่งทำเสร็จ
พอรอบที่แล้วมาตรงนี้มันยังปิด
ไม่แต่รอบนี้มาก็ไม่รู้เป็นเดือนเลย
ใช่
เนี่ยก็จะมีชินเนอร์อ่า Chinese Dinner นะครับ แล้วก็เป็น Korea Dining นะครับสองร้านซ้ายขวา ผมกินร้านขวาเดี๋ยวรอดูมันจะเป็นเหมือนข้าวกับซุปกิมจิหมูอะไรเงี้ย ก็น่ากินดีนะครับ ก็เบื่ออาหารข้างนอกแล้วไม่รู้กินอะไร เข้ามากินข้างใน
แต่เกตตี้พาย
ได้ได้กินอีกได้เยอะไปอีกหลายร้าน โอเค เดี๋ยวรับทานเดี๋ยวถ่ายหายดูพี่ครับพี่ครับนี่ฮะใครผมบอกร้านใหม่ล่าสุด
เออเสร็จยัง เออไวๆเรียกพวกมันมาด้วย
น่ากินปุดๆนี่นี่
สามโมงแล้วเนี่ย เออ
เต้าหู้แต่ว่ามีหมูข้างในนะ เป็นเหมือนหมูสไลด์นะครับ อร่อยอร่อย อร่อยจนควันขึ้น อร่อยจริงนะฮะ แล้วก็มีผัดหมูให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับประทานครับ เดี๋ยวรอของเต้ยนะเต้ยเป็นอะไรนะจำปง
จำปง จำปงที่รอนานที่สุด
อ่าทานข้าวฮะ ก่อนแข่งฮะวันนี้ฮะ Week Survival
ไม่ได้อ่ะ มาแล้วครับจำปง
อะไรฮะมึงให้มันรีวิวเลย
อ่ะรีวิวหนะครับรีวิวครับ
อย่างก็
ผมจะชิมให้
รีวิวครับ
มันมีอะไรบ้างปลาหมึกก็เสร็จกูแล้วกันนะ
เอ้ยอะดีๆก็ชิมน้ำอย่างเดียวอย่ามา
เอาทำไม
คนรีวิวก็ต้องลองกินดิวะมึง
แกล้ง
ใช่
งกอะไรวะไอ้เต้ย
เออมันต้องรีวิวรสชาติของพวกวัตถุดิบนะเว้ย
อ๋อกูสั่งก่อนเดี๋ยวมา
อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยกว่าร้านนู้นเหรอ
เออ
เอาดี
มึงตัดสินใจง่ายเลย
อ่ะ
เอาดี
สรุปคืออร่อยนะครับ อ่ะชิม
ไหน อืมเข้มของผมอีกอะคือมันเข้มแบบพวกเครื่องพวกแบบเนื้อสัตว์พวกปลาหมึกอะไรเงี้ยแต่ของผมอะมันจะแบบ เจือจางกว่า แต่ว่าข้อดีของอันซุปเต้าหู้เนี่ยมันมีหมูไงเออ
อืมพอซุปเต้าหู้อย่างอื่นพอซุปเต้าหู้ร้านอื่นจะเป็นหมูสับแบบชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยๆ
ไม่รู้อะ ใช่
อันนี้คือได้หมูสไลด์มาด้วยมันคุ้ม
ต้องได้แหละสัตว์แพงชิบหายกินเลยเนี่ยหมื่นหกนะฮะโอเค
โอเค
ฝากด้วยนะผู้ชมครับ ติดตามการแข่งขันฮะเรากับบุรีรัมย์ฮะใครจะไป weekend ไม่รู้เหมือนกันแต่ขอให้ได้ไปแค่นั้นแหละสักทีมสวัสดีครับ
ติดนะครับ
ตอกแป๊กสมิดา
ลงทะเบียนอีกครั้งหลังจากที่ หายไปกับโลกอาทิตย์
อย่าอย่าใช้คำว่าหายไปเรียกว่าได้เวลาพักผ่อนเลือกเลือกเวลาพักผ่อนให้ตัวเองเต็มที่ครับ
แค่สอง สองสามวันเอง
สุดท้ายแล้วถ้าหมดเราได้แข่งเกมหนึ่งหรือสองเกมหรือสามเกมถ้าเราเต็มที่กับมันเราก็ทำได้ เนี่ยเฮีย
เอาความจริง
ความจริงคือเฮียกูเล่นโง่เองไอ้สัส แม่งจริงๆกูก็อยากเล่นสิบหกเกมแหละ
พูดให้ดูดีพูดให้ดูดี
เออทำได้แค่นั้นนะ
ถ่ายตอน
กูมึงติดอะไรของมึงอ่ะ
เปิดซิกแพคมันอยู่
ถูกแล้ว
นี่มีคนถามมาเยอะ
ใต้นม
ติดบนนมติดอันนั้นนะติดบนติด
ให้ดูให้ดูผล
มันติดตรงไหนก็ได้พี่เอ็นมันแค่เปิดนี่
บนนี้ อ๋อเหรอ
ต้องขึ้นอีกเปล่าอ๋อนมมันอยู่นี่แหละ
มันไม่ได้ตรงนี้มันไม่ได้จับไง ผมก็มีแค่นี้แหละ ร่างกายผมอะเออ
ผมก็มีแค่นี้
สูง สูงกว่าตรงนี้ก็แปะหัวนมแล้วพี่
รอบที่แล้วแม่งเต้นอยู่เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ผมขึ้นสองร้อยอ่ะ
สองร้อยเหรอ
เล่น ที่กูมีแบบว่าแบบนี้
มาเยือนสนามแข่งจากสามวันที่ จากสองวันที่ไม่ได้ลง วันนี้ได้ลงแข่งละสี่เกม ตอนนี้ก็กำลัง setting อยู่นะครับ
เนี่ยเราก็มาเซตรอฮะ วันนี้เราอยู่กับเลขเจ็ดนะครับ อย่าลืมลงความฟง config กันด้วยนะ เนี่ยวัน setting อีกหนึ่งวัน หลังจากที่วางมือไปนาน โอ้ยดีแล้วเพื่อน เผาเดียว
วงแม่ง
วันหมึก
วงแม่งอย่างเรื่องเลย
เออ
ไม่มาขวาหน่อยวะ
ได้วงแรกอะวงแรกเลยที่ที่เอนั่นนะก่อนตบอะ
จะได้มาเห็น
แต่สวยแล้ว
เอ็นแม่งวนมาสวยจัด
ไม่เอ็นมันเดือดได้อยู่แล้วมันได้บ้านชัปเปิลแต่แรกเราสองสองแล้วมันแปดเงินไว้สองรอรอรอเล่นเพจ เออมันปล่อยแล้วบี แล้วบีเอ็นก็ต้องขึ้นกับเขาบีเอ็นมาที่เขากินอ่ะ
ผมไม่รู้ว่านาวีไม่เล่นแนวเขาพี่เคยเล่นแนวเขากิ่งกูเคยเจอแต่
ไม่เอาจริงอ่ะกู ว่ามันจริง
คือมาฝรั่งเออแต่คือ
เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
มันตื่นเต้นเหรอ
ไม่
ไม่ผมคืนตอนฉี่
มึงคิดอย่างนี้เว้ย
อ๋อโอ้ย
ถ้าสมมติลงเขากินใช่ปะ
นะครับเมื่อกี้แต่ว่า ไม่นับฮะต้องที่นี่อย่างเดียว แล้วก็ ยีเซตใหม่ครับยิงรังแก้วเกมหน้า เฮ้ยได้ลุ้นได้ลุ้น
ใช่ไหมเก่งนะ คนนี้ก็ยังชมเลยว่าเล่นเก่ง
พี่ว่าสมมตินะเอาเอาวงใช่ปะ ถ้าวงซ้ายอ่ะพี่ว่าเราไปต่อมอไอ้ต้องดูไอ้เนี่ยอาจจะเอาต่อมอได้ เดี๋ยวเล่นพุ่งพุ่งไปตรงเนี้ยเพราะว่า
โคชชินิม
บี แอล มันเอาทั้งโซนเลย บี เอ็น อ่ะมันไม่ยุ่งใช่ป่ะแล้วก็เออ บี เอ็น เอากะเพราเฮ้ยโทษที
โอเค
บี เอ็น เอากะเพราแล้วก็สมมติว่าวงกลางอ่ะ
เออผมแบ่งกับมันได้
ถ้าวงโซนเนี้ยมึงอาจจะเอา ได้ข่าวโพอ่ะมันก็สวยแล้วเว้ยแต่มึงพยายามมาคุมเข่าซ้ายก่อนอ่ะมันไม่มีใครขึ้นไหวเว้ยไม่เคยมีใครขึ้นไหวเลย ถ้าตัวไหวมามาขึ้นซ้ายมันได้เล่นเลย
สามเกมครับ
ขวาก็เล่นเหมือนเดิมเลยเวไดพวกมึงอ่ะ
เกมน้อยแต่มีลุ้น
โคตรหนาวเลยครับ
โอ้แต่เอ็นอะสิบสามเกมอะ สิบสามเกมอะหนึ่งไก่ น้ำตาจะร่วง แต่เราเนี่ยเอาไว้เกมนี้โพอิงกิแก้ตัวใหม่เดี๋ยวบอกทางสะดวก
แอบลุ้น
ลุ้นจัดลุ้นจัดเอาแปดเกมรองท้ายครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้เหลือตอนนี้เหลือสี่คน ต้องรอดูว่า วงรอบหน้าจะเป็นไง รอเลยรอเลย
คน นี่ครับลุ้นตัวโกงเลยครับเราต้องเคลียร์ข้างบนนะมีสเปซ สเตชันสเปซเตชันข้างล่างนี่แฮปปี้กับ บี วี แอล แล้วก็ตรงกลางเป็นเก๊ก แต่เราเราเดินเล่นได้ครับ
เราสบายอยู่
ตัวสั่นแล้วเนี่ย
รอเลยรอเลยรอเลยอีกนิดนึง คนลุ้น คนลุ้นคือคนนี้ ดูขา
ไม่กูสั่นแล้วปกติ กูอยากกูขออยากกูอยากถ่ายรูป ข้างนอก แล้วแบบข้างหลังเป็นวินเนอร์
ถ้าตีแตกก็แชมป์เลยอ่ะกูดูแล้ว
กูรอมากูรอมาเกือบสองอาทิตย์ละ
ตีตีแตกไม่ติดแชมป์เลย
รูปเดียว
ตีเก๊ก
มาแล้วครับ
แล้วพี่ปืน
หัวไอ้เหี้ยเอเนจีชิวเลย
มึงรู้ข่าวมั้ยวะ
แต่แม่งขับมอเตอร์ไซค์
มึงมึงรู้ป่ะว่าเก๊ก
บี บี แอล ไม่รู้ว่ามันเป็นเพิ่งรู้ตอนมีคนยิง
แล้วเก๊กอะแล้วเก๊กรู้ป่ะ
ไม่เพื่อนเรายิงมันน็อกก่อน
ไม่เออใช่แต่ว่าใช่แต่ว่าประเด็นประเด็นประเด็นคือแม่งแบบเหี้ยแต่มึงหมุนหมุนมาสวนสัตว์
ผม
แล้วเก๊กรู้ป่ะเก๊กรู้อยู่แล้วใช่ไหม
รู้รู้
แต่แม่งเป็นแต่มันมุมมันเป็นแบบ
เข้าใจเข้าใจอยู่
ต่อให้มึงตีแตกมันก็โดน
เฮ้ยอะไรผิดทีมแต่เมื่อกี้ตีแตก ตีแตกมันก็โดนเอจีอยู่ดีวะ
เหี้ยระเบิดเรากี่ลูกอ่ะ
เจ็ดลูก
ของกูของกูคนเดียวห้านะ
ไม่ใครเจ็ด
ความหวังสุดท้ายครับผม
แพ้หลายคนเลย
สุดท้ายร้ายที่สุด
แฮปปี้เล่นเหมือนเล่นเหมือนเล่นเหมือนทีมกูอะ เดือดดอดอะ งัดดีแจน
ก็มึงคิดว่าถ้ามึงหนีตอนนี้แรงดิวิชั่นมันเอามึงแน่
ว่างัดไปเลยเว้ย มันอาจมันอาจจะสองอย่างมันอาจจะลองเชิงหรือว่าอย่างกูว่าได้แต่ถ้าเป็นกูเป็นมันอะกูไม่ลงหรอกเพราะมันหนีแค่สิบเจ็ดแล้วไง
ฮัลโหลเว้ยฮัลโหลเว้ย ส่งน้องเข้าตู้ครับ กรูม เอาไว้
เล่นให้เหมือนเกมสุดท้ายของชีวิตเหรอ
เออ
ทำพี่ไกด์ทำพี่ไกด์
เล่นพับจีเหมือนเล่นเหมือนเกมสุดท้ายเว้ย
แล้วกูถือทุกอย่างอ่ะลาฟังหน่อย
อยากเล่นอีกหลายเกม
เรื่องที่ตัดสินใจไปเลยนะเว้ยพวกมึงทุกคน
ให้ ให้ถ่ายให้ไหม
เพราะตาสุดท้ายอ่ะมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรตาสุดท้ายสองสิบหกมันไม่ต่างกันเลย สุดท้ายจังหวะเวที่มึงว่ามึงรู้อยู่แล้วเว้ยว่าเวไลท์เวไลท์ตรงไหนที่มันแบบมันสามารถเสื่อมได้อ่ะ
ถ่ายอยู่
ต้องเลือกเลือกเวนั้นว่ะ
ถ่ายไปเลย
ตอนตัดสินใจก็เอาแม่งเลยเวนั้นแหละเฮีย ว่ายังไงก็ก็ไหวอ่ะแต่ตอนนี้หนาวมากเลย
เอาไว้
มันจะดีมันจะดีนะ
เออกูว่ายังไงก็ไหวเว้ยขอแค่พวกมึงไม่ให้สนุกเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้วีมีพลาดไปอ่ะเราค่อยไปแก้วีหน้าเอา เหลืออีกสองวีไอ้เหี้ย
เว้ยเกมเดียว
สองวีก็อาจจะได้แชมป์วีวีนึงแล้วเข้าไปเลยก็ได้
คงเล่นดีมากเลยเว้ย ได้ไม่ได้ช่างแม่ง
มา
อะไรเอเอสู้นะ
บูมบูม
ใคร
กูตะโกนดังๆเลยนะ
บูม ไม่เป็นไรเขามีคนดังกว่านี้อีก
ไอ้เนี่ยรอแล้ว
เฮ้ยนับคนดิ
เขาสู้ไปเลย
เราผิด
สู้เลย
ไม่ผมนับก่อน โอ้โหคนเดียวเลยเอาละสามสองหนึ่งเอสู้
ไอ้ของเราสู้ดิวะไอ้เหี้ยเขาต้องมีคนสู้ไอ้เราต้องสู้ดิ
กูอยาก
ไป ต้องสอนการบูมใหม่นะครับผม
บ้า
เราต้องมาเปลี่ยน
เราต้องนับเมื่อกี้น้องไม่รู้
พี่อยากฟังนะถ้าเราก็สู้ได้ไงน้องต้องพูดสู้เรียนอย่างต้องพูดสู้
สู้สู้ เต็มที่นะ จบไปแล้วสี่เกมที่ลง เป็นไงครับโค้ชอ่ะเอาโค้ชบอกก่อนว่าเป็นไง
ก็โอเคครับผมก็โอเค ก็ถือว่าเล่นดีครับแต่แค่ยังมี
จุดผิดพลาด
บ้าง
นิดหน่อย
ค่อยๆแก้ไขกันไป
อ่ะอ่ะ
ก็เหลืออีกสอง week โอกาสที่เราเข้ารอบ grand final ก็คือเราอาจจะเป็นแชมป์หนึ่งในสอง week นั้นหรือว่าอีกสอง week นั้นน่ะเราเข้า final แล้วเราทำคะแนนได้ดีหรือว่า ถัดจากอันนี้ไปอีกอ่ะก็คือสี่เกม ที่ชิงไก่กัน ก็คือยังมีโอกาสอยู่ครับผม
เป็นไงบ้างสี่เกม
เทพ
อะไรนะ
สี่เกม
ก็มันทุกเกมอะ
หลังๆให้สัตว์
ก็ได้ยิงทุกเกม
ลองตบหนี
เออเล่นดีแล้ว
ก็ไฟใครกับใครก็ได้อะ
วงมัน
นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อย
ต้องจ่ายตังค์ซื้อวงแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ไม่ได้จริงอ่ะถ้าเป็น
แซดบอย
ถ้าเป็นกดทำอะไร
ไปทำบุญไหมก็ที่เกาหลีมีทำบุญไหม
แซดบอยวะมีวัดปะวะ
เออไอ้เหี้ยว่า
จะไหว้เช้าไหว้เย็นเลย
มันดูมันดูได้ปะ
โอเค ตามนี้พักกี่วันพักสามแข่งอีกทีวันจันทร์รอบวัดซ่อม
เดี๋ยวว่ากันใหม่เอาใหม่
ค่อยว่ากันใหม่
ออกมาล่าเนื้อกันต่อครับวันนี้ ไหนบอกฮะเราไม่ถ่ายคอนเทนต์ซ้ำฮะร้านใหม่ เราก็ถ่าย นี่ฮะลายเซ็น มีมีลายเซ็นพี่ตูนบอดี้สแลมด้วยกวาดให้หมดดิมันเยอะ เออมีลายเซ็นพี่ตูนบอดี้สแลมด้วยเคยมา ก็คนเยอะมากครับคนเยอะมากมันเห็นผู้อาบอกว่าพอดีล่ามเวียดนามเขาแนะนำมาใช่ไหม
อืมใช่
เป็นร้านแบบมีปลาหมึกปลาหมึกสดนู่นปลาหมึกสดอยู่นู่น
ปลาหมึกสด ปลาหมึกสดขาวๆนั่งอยู่
ใช่
อ่าโอเค
ตู้สิ
ฟ้า
ใช่มึง
มาแล้วครับเมนู
บอกอะไรอ่ะ
아
แป๊บนึงนะรอป้าพูดจบก็คืออย่างแรกอ่ะรอให้น้ำซุปเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวป้าจะเอาปลาหมึกสี่ตัวมาลงให้
ดึบๆอ่ะนะ
สี่ตัวเลยเหรอ
ก็สี่ที่ไง เออ
รอก่อนรอปลาหมึกมาก่อนดึบๆแน่
ออโต้พุทอ่ะ
สี่ที่น้อยไปเอาขอแปดที่ได้ปะ แป๊บนึงผมไม่ได้เซตผมก่อน
โอ้ ดึบดึบเฮ้ยนี่ต้องหาก็ รออีกรออีก
โอ้ นี่ครับแจน
หมึกดึบ
ไม่เดี๋ยวเขาว่ามาใส่เตาเรา
ไม่เลยใช่ครับเราก็ทำ
เชี่ย เชี่ย ระหว่างปลาหมึกกับกูใครตายกว่านั้นวะ สัตว์ เอาดีๆดิ คนดูว่าผมกับปลาหมึกใครจะตายกว่านั้นวะ เชี่ยบ้าไปแล้ว มึงอย่าต่อยปากกูนะต่อยมึงคืนตีน
มันเป็นปลาหมึกน้ำร้อนอะไรก่อน
ปลาหมึกโวยวาย
เชี่ยระหว่างปลาหมึกกับกูใครจะตายกว่านั้นวะ
นี่ป้าเขาตัดแบบไม่มีเยื่อใยเลย
ไม่ใช่ญาติกู
เหี้ยแบบเขาไม่สนจริงว่ะ
บอกเลยใครจะงัดกับป้านี่คิดหน่อยนะ
มึงกับป้ามาลงโคกิเกียเราปะ
โอ้โห
มาชิเซโย
ป้าเขาจะให้แดกเลยเหรอ
ป้ามันเพิ่งตายไปเมื่อกี้นะ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
มันกินได้เลยเหรอตัว
เชี่ยมันยากวะ
ถามจริงเหรอเพิ่งตายเมื่อกี้นะเพิ่งตายไปเมื่อกี้เอาเลย
ตอนไม่ตายเขายังกินเลย
บอกเลยว่าถ้ามึงต่อยกูนะกูต่อยมึง
เหี้ยใครจะกล้ากัดก่อนมึงเอาก่อนเลยมึงเอาก่อนเลย
หนึ่งสอง
มันยาก
เอามันจะร้อนหรือมันจะมันจะต่อยกูก่อนวะ
เฮ้ยมันตายแล้ว
ไม่กล้ากินน่ะ
ไม่ยีตากิน
มันตายยัง
เฮ้ยมันกัดปากกูมันกัดปากกูหลอกหลอก
โอ้ย เป็นไงแจน ไอ้เหี้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ไหน
มันสดอ่ะอร่อยอ่ะคือฟิลมันคือสดมาก
มันยังนุ่มๆอยู่เลยอ่ะไม่ไหวแล้ว เป็นไงกู
มันก็ปลาหมึกว่าเทส tasty tasty ประมาณว่าแบบมันคือมันสดมากๆเออมันหนึบอ่ะ เนื้อดีอะหวานอ่ะ
โอเค
นู้นไม่รู้นู่นหรอถึงถึงมองอ่ะอ่ามา
หมดแล้วเรียบร้อยนะฮะคือมันเยอะจริงกินไม่ไหวนะฮะ รับจบไปกับอีกสามขวดตรงนี้ เดี๋ยวกินปลาหมึกไม่อร่อย เดี๋ยวกลับไปซ้ำต่อจ้าใจกูแล้วเจ้าเราไหววะเนี่ย ไหว <laughs> ตอบไหวยังตอบไม่เหมือนไม่ไหวเลย
ไม่มันมันไม่ได้เมาแต่แค่แบบรสชาติมันดีที่อะไรเหรอชอบ
เดี๋ยวว่าทั้งหมด
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
หกพันทั้งหมด
เออหกพัน
โอ้โหหัวละหกร้อยนะ ก็เกินด้วยหัวเจ็ดแปดร้อย ปิดไปหนึ่ง quest เนี่ยต้องกินทั้งหมดซอยเนี่ย ดูดิ <laughs> เยอะจัด แต่เมื่อกี้เรามีคุยกันแล้วเดี๋ยวเราจะหนีไปทะเลก่อน นะฮะวันนี้วันว่างๆอีกหนึ่งวันนะฮะ <laughs> แหมว่างทุกวันเลย ก็เดี๋ยวเรารอเล่นกันนะพรุ่งนี้ bottom นะครับ สิบหก ทีมจะอันดับกันนะครับซึ่งวันนี้บุรีรัมย์แข่งก็เดี๋ยว คือก่อนที่บุรีรัมย์จะแข่งช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะมี ของ A เนี่ยมีกิจกรรมนะก็คือเดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำไปซาวน่าแล้วก็ไปฟิตเนสกันนะครับ แล้วก็เรียกว่าถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเราน่าจะน้องๆก็จะกลับไปที่ห้องห้องซ้อมแหละไปซ้อม warm warm ไป เตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูบุรีรัมย์ด้วยครับสำหรับ ผลการแข่งขันของทีมไทยของเราในวันนี้ครับก็เชียร์บุรีรัมย์กันด้วยนะฮะโอเค เดี๋ยวไปเรียกว่า relax time กันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ชมบรรยากาศแล้วกัน วันนี้เรามาเป็น swimming pool นะครับ คือก่อนจะเข้าก็ต้องโชว์วัคซีนก่อน ต้องกลัว
The same room.
Same room. Yeah. Yeah. วัคซีนนะวัคซีนให้วัคซีนห้ามเข้าเดี๋ยวนี้เราจะไป แช่น้ำแก้ว นะฮะได้ล็อกเกอร์มาครับ ไปกันเจอไปกันเถอะ พวกเรา เดี๋ยวเวลาดูน้องกูโดดน้ำแล้ว ไอ้กูมันหลวมตัวแล้วแจน
เนี่ยโอไมครอนเนี่ย
มันไม่ไปไม่ได้ ก็ใช่ไง
น้องบอกแชมเบอร์
อะไรของมึง
ที่กูบอกว่าสายพันธุ์ใหม่ชื่ออะไร
อะไรมึงพูดว่าตัวละครใหม่ไม่เหรอ
กูบอกสายพันธุ์ใหม่
ไอเจมไม่ยินว่าอะไร
สายพันธุ์ใหม่
ไม่รู้ ก็กูฟังเป็นตัวละครใหม่เฮียกูก็เลยงงตัวละครใหม่ชื่อโออะไรมึง
กูเลยบอกกูเลยบอกว่าสายพันธุ์ใหม่มันตัวนำหน้าชื่อโอกูเลยงงว่าเฮียอะไรวะแชมเบอร์เฮียอะไรวะ
ต้องตัดออกนะตรงนี้หมายถึงโอไอคอนนะครับ ชื่อวัคชื่อไวรัสนะครับ เดี๋ยวคนเข้าใจผิดอีกเนี่ย พูดให้มันครบสิ นี่ฮะ
มันจะไม่เย็นตีนเหรอพี่
โซหลู ไม่เย็น อ่าปกติเราอยู่ข้างบนตรงโน้นนะครับ เนี่ยเราลงมา อย่างงามข้างล่างเฮ้ แกงเอกู ลงน้ำ
ไม่ร้อน
กูลงเอง
ลงให้ดิมันดู อ่ะไป
กูจะผ้าวางนู้นแป๊บนึง ไปกู โคตรมืดเลย
อ๋อ
อ๋อ
วันพักผ่อนของเรา
ไปพักผ่อน
อย่าช้าอย่าช้าว่าวันพักผ่อนวันว่างๆของคนไม่เข้ารอบของสัปดาห์แรก
โคตรชิล
โอ้
นะหมอร้อนจัดครับ
เราไม่มีใครฮิวให้เราก็ต้องฮิวกันเองนะ ถูกปะ
ได้
ไม่ไหวแล้ว
เรียบร้อยของกูไอ้ซัด ไอ้แจน
ดังจุ่มมากเนี่ย
กันน้ำเนี่ย
กันน้ำเนี่ย การการอันนี้การผมรู้
ไอ้แจ
แค่แป๊บเดียว
น โอ้ยกู โอ้ ไอ้สัตว์
วัยรุ่นคริปโต กันปะ กัน กันกัน
กันน้ำออก
ไม่แต่กันแป๊บเดียว
มึงลองง้างออกมาดูดิ ไหน
เมื่อกี้โทรศัพท์มันสั่นอยู่เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออโอเค
ได้อยู่
ไม่แต่ซับน้ำทุกคนก็ได้กูจะขอบคุณมากไอ้สัตว์โอ้ โอเคโอเคแค่นี้ครับ ไป ซาวกันต่อ
เขาดูเราไม่น่าไกลอ่ะ
ไม่เติมมั่งอ่ะแจน
อ่ะ อ่ะรีวิว
ทำไมไม่เติมบอก
ห้องซาว มีถ่านครับ
โทรไม่ได้ไอ้เหี้ย
ถ่านจาก เขาหิมาลัยครับ
ว่าไปเอา
สองถ่าน ผมต้ม มีมีนมอยู่สี่คน คือนั่งประมาณแบบสิบนาทีก็คือแห้งแห้งละเอียดยิบ โอเคขออนุญาตซาว ซาวข้าวไม่ใช่ซาวหน้าเลย จริงมันคือซาวทั้งตัว สบายจัด โอเคครับบรรยากาศไม่มีคนชิวๆ
จะน้ำเสร็จแล้วตอนนี้ ไปฟิตเนสต่อฟิตป่ะ โคตรฟิตบอกเลยเพราะเพราะมันอะไร
ทิศ ทิศเท่ากับว่าง
<laughs> ว่างจริง โอเคเจอกันตอนฟิตเนสครับ
ปกติเล่นกันแทบทุกวันนะครับน้องๆแต่ว่าวันนี้ก็ แบบ น้อยน้อยน้อยจำนวนหน่อยเพราะว่า ไม่ไหวแล้วลาลาคือพี่อ้ำร้อนแม่งแบบ โคตรเดือดจี้เลยปกติพี่เนยก็จะเล่นวิ่ง เต้ยก็วิ่งนะฮะน้องๆก็วิ่งบ้างสิบยี่สิบนาทีทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นพวกออกหน้าอกออกหลังออกไหล่อะไรเงี้ย แต่กูมีแรงเล่นหรอวะ
ไม่ต้องเล่นให้ต้องรีวิวให้คนดูดู
รีวิวเหรอ
ทุกคนเลยแบบทุกทุกเครื่องเลย
คือเราบอกว่าฟิตเนสอะยิมใครไม่เคยเข้านะครับคือปกติ basic อะมันก็จะเป็นพวกนี้นี่ไอ้พวกดัมเบลพวก sit up พวกยกน้ำหนักยกเหล็กยกอะไรข้างหลังเนี่ย
อ่ะ
อ่าจะเป็นพวกนี้อันนี้คือ basic จริงๆถ้าคนที่แบบ มี กายภาพที่ดีอยู่แล้วแล้วก็เรียกว่าอะไรมีท่าทางที่รู้อยู่แล้วมันก็จะเล่นพวกนี้แทบจะได้ทุกส่วนอยู่แล้ว
อืม
แต่เครื่องพวกนี้มันก็ทำให้เราอยากเล่นมากขึ้นซึ่งแม่งแพง เครื่อง <laughs> ถ้าเล่นอยู่บ้านมันเล่นไม่ได้แล้วก็ต้องไปยิมนะครับแล้วก็
ใช้พื้นที่ด้วยเอาง่าย
เออใช้พื้นที่แล้วก็ข้อดีมันคือมันช่วยให้เราอยากเล่นมากขึ้นแล้วก็ soft น้ำหนักในมันสามารถแบ่งน้ำหนักให้เราได้หรือแทนที่เราจะเราจะไปเล่นยกน้ำหนักนู้นใช่ไหมเราก็แบบอย่างเงี้ยมาปุ๊บ อ่ะเนี่ยเครื่องนี้มัน adapt ได้หมดเลย adjust แบบอาจจะเป็นจะเป็นเชือกใช่ไหมหรือจะเป็นยาง จะเป็นห่วงหรืออะไรคือมันมันเล่นได้หมดแล้วก็น้ำหนักตรงนี้ก็จะมีให้เซต ตอนนี้ผมก็เล่นขยับไปของผมนี่ตอนนี้สิบสามจุดเจ็ดห้าแล้ว เรียบร้อยถึงไม่ออก ครับผมแต่จริงมันมีท่าบอกอยู่นะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอา adjustable pulley ก็คือท่าในการดึงของเขาก็จะบอกดึงยังไง อะไรประมาณนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเบื้องต้น basic basic แต่ก็จริงๆที่เล่นแรกๆก็จะมีพี่เน้นบอกว่าพี่เน้นเคยฟิตเนสมาก็จะพอรู้แบบ เออรู้ว่าแบบต้องเล่นส่วนไหนเอาตรงไหนอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ๆอ่ะ
fitting ได้
ไปเริ่มเลย
ของผมก็เล่นตามสูตรจูริโอเขาบอกว่าเซตไม่ควรแปดถึงสิบสอง ก็จะแปดถึงสิบสองก็ได้แต่เล่นให้ไม่เกินนี้กำลังดีก็เล่นสักสองสามเซตผมก็เล่นวนๆไปเครื่องละสองสามเซตอะไรเงี้ยเออตอนนี้ก็เล่นไหวเราก็จะเล่นวันละสามเซตทุกเครื่อง ไม่รู้ได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวคนดูด่าอีก เล่นไม่เฮียอะไรสามเซต
เล่นผิดท่าด้วยพี่
กูเล่นแค่นี้แหละผิดท่าเหรอ
ตอนนี้กำลังมาเวทีเข้าไปในเล้าก็จะไปนั่งดูกับบุรีรัมย์สักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ดูกันข้างนอก
เออไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศข้างบนให้ดู ว่างดงามแค่ไหนเพราะเขา ไอ้นี่แล้วเขาเอาเวทีชิดกันทำเป็นวงกลมแล้วเอาเนี้ยน่าจะสวยกว่าเดิมเพราะว่ารอบรอบแรงเขากระจายไงมันเลยดูไม่สวย ไปเจอกันครับ
Production อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะอันนี้เป็น part น่าเป็น lighting นะ กับพวก โอ บี กล้องในงาน
โอ บี โอ บี โอ บี อยู่ข้างล่าง
ขอห้ามถ่าย
โอ บี กล้องในกล้องในงาน
อ๋อ
ถ่ายได้
มึงเข้าใจไหมเนี่ย มีกล้องในงานนู่น
สรุปถ่ายได้ไม่ได้
ถ่ายได้
กล้องในงานมีสิบหกตัว แล้วก็ข้างล่างเป็น production light สด
อืม
อ่าพวกแบบสวิตช์ชง switcher อยู่ข้างล่างอันนี้จะเป็นแบบพวกกล้องกล้องออฟไลน์
เออตั้งฟงตั้งไฟ
เดี๋ยวมาดูตรงนี้แหละ
ไปตรงไหนดูได้
ไปพาไปรีวิว snack bar
ไปดู snack bar ว่ามีอะไร เรียบร้อย หายหมด
มีแต่เศษซากขนมมามึงดูดิ
นี่ดูเวทีก่อนดูเวที นี่รอบนี้ทำชิดกันแล้วจะเป็นวงกลม
เอาป่ะ
อ่า เดี๋ยวนะนั่งเล่นกับน้องๆก่อนสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวก็จะไป พักผ่อนกันแหละวันนี้ ทำกิจกรรมกันหลายอย่าง
เกิดกำลังติด ไม่ใช่มันขึ้นสามร้อยผมกำไรแบบอิ่ม
เนี่ยลาจากกันในวีคแรกที่ห้องนี้ ห้องดีห้องเดิมของเรา ติดตามด้วยบัตทอมนะฮะวันจันทร์พรุ่งนี้แล้วการดับกันใหม่ เราจะพยายามให้ได้เล่นใน Week Survival มากที่สุดครับสัปดาห์สอง
ติดตามด้วยครับว่าเหรียญไหนจะ To the moon
เดี๋ยว พับจี มีไหม เดี๋ยว พับจี ลงปะ
เหรียญแจงกุลอบได้ไหม
โคตรเกลียดเลย
ไปเจอกันเจอกันครับเจอกัน